เอาตรงนี้เลยตรงนี้เลยด่วนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเลยมาเริ่ม
มึงดูไอเตอร์กินปลาเดี๋ยวลอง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 ดูมุมกล้องไอเตอร์กินปลา
<laughs> เอาไอ้นอไม่ไม่เลียเข้าไปเต้
เออแจ็คแป๊บโฮเล่นกับพ่อมันเลยไอ้เหี้ย โอ้โหโคตร master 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 ลุงของดีไม่มีผิดหวัง ไปดอยของด้วยฟัง
ดูเอ็มสี่ โอ้ เอ็ม สี่ ของดีแอบอยู่ในห้อง
ดีกับพี่อะไรเขาเดินผ่านเขาทิ้งกันดิ เอ้าทำไมต้องพูดจากันอย่างเงี้ยวะ
จากขึ้นไป
ความรักของเราคงเหมือนเดิมไม่มีนั่นน่ะทางนั้นมีใครเบอร์สองเจโอบีไอสัตว์
ไหนไหน
มันมีเสียงปืนไหม
โง่ไอ้เหี้ย
เนี่ยเสียงปืน
เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอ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 ต้นไม้หน้าต้นไม้ต้นไม้หน้าต้นไม้
เห็นแล้วแล้วแล้ว เดี๋ยวเพิ่งเปิดนะ นี่นะ เปิดแล้วใช่ป่ะ
โดนต้มปะเนี่ย
มึงบวกกันแล้วใช่ป่ะ มันขึ้นไปข้างบนนี่
กูยิงมันก็โง่
มันขึ้นไปบนเนินมันขึ้นไปบนเนิน
กูยิงบอดอยู่ ยิงไม่โดนเลยบอดไป
ขวาขวาขวาไอ้นอนอตรงนี้ขึ้นไปละขึ้นไปละ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยเห็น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 
เปิดเลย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 
กู วัวมันยิงวัวน้อง
อยู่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 ร้อยหกห้าร้อยหกห้านั่นแหละนั่น
ๆเดี๋ยวกูอ้อมหลังให้กูอ้อมหลังให้ ไอเตอร์เก็บเลยเหรอ
โดนหัวเออ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ข้างหน้าเราเตอร์
ยิงแล้วยิงแล้วน็อกมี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  ตรงเนินนี่มันแตกยังอ่ะ จริงมีตัวเนินเนี่ยตรงเนี้ย
เหลือตัวหนึ่งว่ะเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
พวกกูมายัดแล้วพวกกูมายัดแล้วตัวนี้พวกกูมายัดแล้ว
ในบ้านในบ้านในบ้านดูดิดูดิ
เหลือตัวเดียว เดี๋ยวกูหาให้
เสียงตีนเสียงตีน
แตกแตก
ครับผม
สวย เอ้ยแผนเรามันได้วะ
แหมเฮียอะไรมันวะ
รักเท่าไรแต่ฉันคงทำได้เท่าน
มีคนมีคนมีคน
นี่หรอ
ี้
มีครับมีครับ
ข้างบนหรือข้างล่าง
ตรง airdrop ข้างล่าง น็อกดาวน์น็อกดาวน์ตรงนั้นมันหนึ่ง มีมีนะมีไกลอีกนะมีไกลอีกนะตรงตรงที่คนตีก็ได้
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว
ว่ายน้ำว่ายน้ำ สวยตายสอง มันมี airdrop นะคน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 ที่มันข้าง
เออมึงนี้เตอร์ให้ได้กูได้อะไรเอางี้
ได้เลยได้เลย
ดาบพิฆาตอสูรไงโง่
ใช่เหรอ
เฮ้ยกูได้ดาบพิฆาตอสูรมา
เฮ้ยมันยิงอยู่อ่ะอ๋อฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเห็นไหม
อยู่ของคนเดียวอีกแล้ว
เบอร์สองคือมึงเต้ยเบอร์สองคือมึง
เบอร์หนึ่งไง
เล่นคนเดียว
เบอร์หนึ่งไงอีสาน
มา ใกล้
ฝั่งนู้นเหรอมาดู
เธอ ใช่ใช่ ว่ายน้ำอยู่ดำดำน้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 ำ
อยู่ประมาณไหน
เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงลงหน้านั่นน่ะที่กูติ๊กสองหกสามเลย
เฮ้ยแล้วมันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันขึ้นมาแล้วนี่
ขึ้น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 เจอนะเจอใครไปบ้างวะ
มันยิงกูอยู่เนี่ยเออไม่รู้เฮ้ยกูเห็นนะ
น่าโดดโอ้โหแม่งเร็วจัดมันจะเบาเพื่อนเหรอ
Five minutes later.
เบอร์หนึ่งไอ้นอนระวังนะขวาขวานั่นแหละนั่นแหละ
กูเห็นกูเห็นแต่มันมีตัวแบบมายิงเสริมมันอยู่อะ
มาจากฝั่งโน้นมาตัวยิงแสง
น้องดาวน้องดาวตรงน้ำน้องดาวตรงน้ำน้องดาว
อ๋อเห็นแล้วตรงป้ายตรงป้ายข้างบนข้างบน
ที่ไอตัวมาเอามันหายไปไหนหรอวะ
บล็อกดาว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 ว่ายน้ำอ่ะ
ไม่ไม่ไอตัวที่มาฝั่งกูอะนะ
เออว่ายน้ำอ่ะดาว
ยิงกูว่าไอสัตว์ฝั่งนู้นอะ
น้องน้องมันอยู่ตรงป้ายไหมอยู่ข้างบนอ่ะ
อยู่อยู่อยู่ภูเขาฝั่งขวาวะ
แตกแล้วแตกแล้วป้ายแตกแล้วป้ายแตกแล้ว ก็เหลือไดโนเสาร์อ่ะ
มึงยิงตัวไหนวะ มึงยิงตัวไหนอะเตอร์ไม่ใช่เตอร์อีริกอะยิงเฮียอะไรวะ
โอ้นู่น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 เจอแล้วเจอแล้ว ฝั่งนู้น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 
ตรงไหนอะ
ชมพูป่ะชมพูป่ะชมพูป่ะ
ที่กูติ๊กที่กูติ๊กที่กูติ๊ก
เห็นแล้ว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 
เป็นสีชมพูน่ะ
ชมพูชมพูนี่นี่หินหิน
ไหนวะ
ยิงอยู่ยิง
อ๋อ
สวย
เออแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วไปเข้าเลยเข้าวงเข้าวงไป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 
เดี๋ยวพวกมึงแบบฆ่ากันมาเลยกูไม่ได้ฆ่ากันเลย
มาสเตอร์มาสเตอร์ความสามอย่างเงี้ย
กูฆ่าหนึ่งในน้องๆไอ้
อ่ะอ่ะเอาเอาก็จะขิงอ่ะก็แบบขอโทษ เจอแน่วงก็เล็กเล็กเบอร์สาม
วง วงอยู่ในวอลเล่
เราต้อง snipe เอาปะวะไอ้บ้านนั้นมีแน่เลยถ้าถ้าตามสูตรแล้วนะ มึงไปไหนมึงไปเข้าช่วงชิงวันเล่ล่ะ
ไม่มีคนขี่มังกรว่ะน้องๆ
โอ้ที่หนึ่งแต่มันยังเหลือเยอะว่ะไอ้น้องระวังนะ
ใคร ตรงไหน
ยิงเสือไปแล้ว
ไม่เป็นเสียงหลังวะใครยิงวะ
น้องมาวะมาวะมาวะ
ยิงเสือไปแล้ว
มาวะถ้ามันถ้ามันลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซัดเอง
มันหลบ
Hello there.
ไอ้ล่วงนั่นแหละล่วงนะ
ยิงไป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 
เฮ้ยใครล้มวะอีลิก อีลิกโดนเฮียอะไร
นี่โดนซูมไปสัส
อะไรของอีลิก
I cannot see. I'm legally blind.
แตกแตกแตกมังกรแตกมังกรแตก
ไอเต้มึงอยู่คนเดียวมึงระวัง
น็อกสองน็อกสองน็อกสอง
กูมาช่วยแล้วกูมาช่วยแล้วมา
เร็ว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 
วิเคียแรงแรง มันมันมีตัวตรงตรงมังกรมันซูมอยู่อะ
มันรู้กันแล้วมันรู้กันแล้วมันมันเห็นกันแล้ว
ไอ้ที่กูกูมาอยู่
เร็ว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 
นึกว่าเราต้องรัชเตอร์มันมันแบบไอ้นี่อยู่
กูอยู่ข้างในวงเนี่ยมึงมาดิ
อ๋อไอตัวเบอร์สองคือมึงนี่หว่าไอ้สัส
เออ
ยิงมังกรแล้วยิงมังกรแตกแล้วเออ
ไอเตอร์ไอเตอร์มีตัวไปหามึงระวัง
หลัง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 
ซ้ายขวา
มีตัวไปหามึง
เธอหลัง หลังเลยหลัง โอ้หมู่บ้านสามว่ะ ซัดป่ะนอซัดป่ะ
มาดิมาดิพวกมึง
มาดิ
พวกมึงมาดิ
ไปอยู่เตอร์ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
เดี๋ยวซัดซัดตัว
กูฟันดาบแล้วกูฟันดาบแล้ว
เออในบ้านมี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 
เดี๋ยวก่อนนะ
ในบ้านมีตัวนึง
โอเคโอเครู้แล้วมันฮิวอยู่นี่
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไม่กูยิง เตอร์เตอร์เตอร์บูกับกูเคยไหม
กูมาแล้ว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 
เว้ยกูอยู่ข้างในเนี่ยมาดิ
มาหมดเลย
ข้างนอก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 ยิงกันหน่อยข้างนอกอ่ะ สวย
สวยสวยสวยหลังหลังหลังเข้าเข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยมา มามามา อุ้ยแตกแตกแตกแล้วแตกหมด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 แล้วแตกหมดแล้ว
เฮ้ยทำไมมันทำไมมันแตกหมดเลยวะ มันมีคนบินหนีไปมันมีคนบินหนีไป มีบนเนินบนเนินบนเนิน เห็นกูแล้ว
เก็บอันนี้อ่ะสวีทฮาร์ท ไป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 ซัดซัดซัดต่อซัดต่อ
มามามา ถึงตีแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอยู่บนเนินอยู่บนเนิน
คนรู้ป่ะ
เห็นแล้ว
ล่วง
วงวงวง
top ten top ten กูอยู่กูอยู่
อุ้ยเยอะเยอะเยอะตีหนึ่งตีหนึ่งเยอะเยอะ
เยอะมากเยอะมากกูบอกแล้วกูบอกแล้วตรงนั้นอ่ะ
เยอะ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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเราได้เปรียบว่ะเราอยู่ในเมืองเราได้เปรียบ
ยิงหัวแม่งเลย
อยู่ไหนวะ
น็อกดาวน์ ยิงหัวน็อกดาวน์น็อกดาวน์
นั่นอยู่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 นั่นที่นั่นที่
นอกวงเหรอ
น็อกดาวน์ตัว
อยู่ละอยู่หน้าวงไหม
พวกนั้นมันอยู่นอกเมืองหมดเลยมันมีแต่เราอยู่ในเมืองเนี่ย
ชิบหายละ
วงบีบปะ
วงวงวงยี่สิบวิยี่สิบวิเหี้ย
เที่ยววงบีบไปสัตว์ชิบหายแล้ว
วิ่งเลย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 
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อนค่อยค่อยยัดได้อยู่ได้อยู่ แต่ระวังมุมอื่นด้วยนะมุมอื่นด้วยนะ
วงอีกแล้ว
อยู่ซ้ายเราหมดเลยเว้ยอยู่ซ้ายเราหมดเลย
ไม่โดนบนเขาไม่โดนบนเขา
ไปแล้วละ
เอ๊ะมันหายไปเอ้ยเอ้ยมีตรงมีตรงเครื่องก่อเกิดมีตรงก่อเกิด มีก่อเกิดตรงนึง เจ็บ เจ็บมากเจ็บมาก
โดนโดนมีโดนมีโดนวงแดกไปตัว
ตัวนั้นกูยิงไปแล้ว ไอไอตัวหลังต้นไม้ต้นไม้ข้างหน้ากู
ตายตาย
สวย
เหลืออีกตัวเดียว
เหลือตัวเดียววะ
ข้างบนหัวบนหัวบนหัวดินี่นู่นนู่นบนหัวกูบนหัวกูบนเนินบนเนินบนเนิน
ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ตรงนี้ ตรงเดียวตรง
กูว่าใช่กูว่าใช่ เพราะตอนนั้นกูยิงไปมันเจ็บตัดเลย
ไปด้วยกัน
หรือว่ามันคือตัวที่นี่
มามาซัดเลยมามาอยู่แถวนี้แหละ
เจอป่ะเจอป่ะ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไม่มีว่ะ
เจอป่ะเจอป่ะ
ตรงกูตรงกู
ไหนวะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
แตก
เออจีจี
สวย
ขอเต้นขอเต้นขอเต้นใส่มันหน่อย
ขี้ดิกดขี้ดิกดขี้ดิกดขี้
ไอ้เหี้ยอย่างมัน กดขี้กดขี้ โอ้เราติดจัด
โอ้กูกากสุดเลยอ่ะกูกากสุดอ้าวไม่ใช่วะ
กูกูกากกว่าไอ้โง่
ไอเตอร์เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด
เก่งไอ้เหี้ย